ได้ให้ความรู้คนได้เอา สิ่งที่เราประสบการณ์ชีวิตมาบอกมาเล่ามา เป็นประสบการณ์ให้คนอื่น ได้ ได้คิด แล้วเขาก็ได้เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนชีวิตเขาไม่ว่าเราจะเจอพลังงานลบมาแต่ละวันมันมีแต่คนมา มาเล่าเรื่องลบๆใช่ไหมแต่ เรารู้สึกเอ้ย เราได้ช่วยเขาอะ เราเอาประสบการณ์ชีวิตเราได้ช่วยเขาอะ แล้ว มันก็เกิดผลลัพธ์ค่ะแล้วก็ ทำเราได้ช่วยผู้คน ได้ให้ความรู้ให้กำลังใจให้สิ่งที่ เราให้ได้โดยที่เราไม่ต้อง เรียกอะไรไม่ต้องใช้เงินมหาศาลจะไปช่วยคนนู้นคนนี้ต้องใช้เงิน ไม่ต้อง เราใช้สมอง ใช้ประสบการณ์เห็นไหมแล้วเราก็ช่วยคนได้จริงๆนะคะเราช่วยคนได้เยอะมาก แล้วนี่คือความสุขที่แท้จริงที่เรา ค้นหามาทั้งชีวิตนี่คือสิ่งที่ ทำให้เรามีความสุข วันนี้ ก็เลยอยากมาบอกตัวเองว่าให้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก ไม่ใช่ทำในสิ่งที่คนอื่นรักแล้วให้เราทำฝันให้เขาเป็นจริง เพราะว่าคนในโลกเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเยอะมาก ที่ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบ แต่คนอื่นชอบผลสุดท้ายใช้ชีวิตแบบ ตายไปแบบไม่ไม่ได้พบความสุขที่แท้จริง น่าเสียดาย <laughs> จริงนะคะหลายๆคนตายไปกับความฝันตัวเองนะคะเยอะมาก ใช้ชีวิตแบบอุ้ยชีวิตจบลงแล้วยังไม่ได้รู้เลยความฝันตัวเองเป็นไง สิ่งที่อยากทำนี่ไม่ได้ทำเลย แถม ความสุขความสุขที่แท้จริง ยังไม่เคยได้รับเลย ไปแล้วจากโลกนี้ไปแล้วเห็นไหมคุณอย่าเป็นคนแบบนั้นนะวันนี้เรามาบอกให้เอาชีวิตรันเป็นตัวอย่าง เพราะว่ารันผ่านชีวิตมาเยอะแยะมากมายเคยฆ่าตัวตายเอ้ยเคยคิดจะฆ่าตัวตายก็เคยคิดนะคะอายุ ยังไม่ถึงยี่สิบเลยคิดจะฆ่าตัวตายแล้วอะ อายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยประสบการณ์ชีวิตเรื่องราวมันบังคับ ทำให้ชีวิตเราไม่อยากอยู่อีกแล้ว อยากตายตายไปให้พ้นพ้น เคยตัวรันนะคะรันสอนลูกว่าถ้าวันเกิดเนี่ยวันเกิดเราเนี่ยนะ ลองลองหลายๆคนลองไปทำนะคะรันสอนลูกว่า ลูก วันเกิดหนูเนี่ย เป็นวันที่หนู ออกมาลืมตาดูโลกเนี่ย คนส่วนใหญ่ คิดว่าวันเกิดเนี่ยพ่อแม่ต้องให้ต้องให้สิ่งที่เราชอบใช่ไหมต้องให้ของขวัญ แต่รันพอรันได้มาเรียนรู้สิ่งเนี้ย รันเลยสอนลูกบอกว่าลูกวันเกิดลูกนะ ลูกได้ลืมตาออกมาดูโลกวันนี้ก็จริงนะ ลูกถือว่าลูกโชคดีมากที่ได้ลืมตามาดูโลกแต่รู้ไหมว่าสิ่งที่ลูกควรจะทำ ในวันเกิดลูกอะเพราะวันที่ลูกเกิดเป็นวันที่แม่เจ็บปวดที่สุด มันบอกลูกแบบนี้ เพราะวันที่ลูกเกิดออกมาน่ะแม่เจ็บปวดแทบตายโดนกรีดเนื้อสดๆเลือดไหลกว่าให้ลูกจะออกมาเนี่ย แม่ต้องทนมาตั้งเก้าเดือนแม่พูดแบบนี้เลยนะคะว่าให้ลูกกว่าให้ลูกจะออกมาเป็นคนออกมาเกิดในวันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาวันเกิดลูกลูกต้องรู้ ความเจ็บปวดของแม่ด้วยคือใครอ่ะใครสมควรจะได้ ของขวัญ ลูกหรือแม่ รันบอกลูกแบบนี้นะคะแล้วลูกก็ดีลูกฟังลูกอ้าวไม่ใช่ว่าวันเกิดลูกนะคะปีที่แล้ว จำได้ วันเกิดลูก ลูกซื้อของขวัญไหมแม่อืมเพราะลูกเพราะรันคิดว่าลูกจำได้ว่าแม่สอนว่าวันที่ลูกเกิดเป็นวันที่แม่เจ็บปวดที่สุด แม่เสียเลือดเสียเนื้อ เพื่อให้ลูกเกิดมา คือเราพูดแบบนี้ให้ลูกได้สำนึกว่าอุ้ยการเป็นแม่คนเนี่ย วันเกิดเราไม่ใช่เราจะอยากได้ โน่นได้นี่จากพ่อแม่แล้วเราไม่ได้เราก็โกรธเราไม่ได้เราก็ ไม่พอใจทำไมพ่อแม่ไม่ให้อะไรเราเลยวันเกิดเรา อันนี้สำหรับคนที่แบบยังเป็นวัยรุ่นยังโตมายังไม่ได้มีประสบการณ์ชีวิตยังไม่มีข้อคิดเราเลยอยากจะบอกวันนี้ว่า คุณมีลูกคุณลองไปสอนลูกคุณแบบนี้ดิคุณลองไปบอกลูกคุณแบบนี้สิวันเกิดลูกเธอเธอต้องซื้อของขวัญให้ลูกเธอสิอะไรเงี้ยรันบอกไม่ใช่ เธอลองคิดดูสิวันเกิดลูกอ่ะ มันเป็นวันที่ฉันเจ็บปวดไหม ฉันจึงโดนกรีดเนื้อเสียเลือดเสียเนื้อโหกว่าจะ ก็ก็อธิบายแกฟังแกบอกเออ เธอก็พูดถูกนะมันก็จริงนะ แกบอกว่าเด็กที่เนี่ยเด็กที่อเมริกาเนี่ย วันเกิดเด็กจะให้ความสำคัญมากพ่อแม่จะให้ความสำคัญมากแล้วก็ลูกก็ถ้าวันเกิดแล้วไม่ได้อะไรที่ถูกใจเขาก็จะไม่พอใจพ่อแม่ แกบอกนี้เด็กส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาเขา เขาใส่หัวลูกมาแบบนั้นไงว่าเออวันเกิดลูกคือเป็นวันสำคัญของลูกนะ ใช่ไหมแต่ รู้ไหมคะว่าที่ที่รันพูดไปเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ มันเป็นความจริงเลยมันคือวันที่เจ็บปวดของเราโหบางคนปวดท้องไปสามวันสี่วันยังไม่คลอดเลยบางคนโห คลอดออกมาลูกติด คอติดหัวหัวใหญ่ออกมาได้โอ้ทรมานกว่าจะออกต้องดูดต้องดึงออกมา บางคนต้องโดนผ่าท้องแหวกโอ้ยไส้ไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระทบกระเทือนไปหมดเลย จริงไหม จริงไหมแม่เจ็บปวดมากวันนั้นน่ะแล้วรันก็มานึกถึงเออแม่เรานะเกิดเรามาตั้ง ลูกตั้งเก้าคนแล้วเกิดที่บ้านด้วยนะไม่ได้มีหมอมีอะไรสักอย่างเกิดเองหายเองแผลฉีกเอง หายเอง แล้วเกิดแล้วเกิดอีกตั้งเก้าคน แล้วลูกคนอื่นคิดดูว่าบางคนมีสิบคนสิบสองคนโอ้โหคนสมัยก่อนเกิดกันไม่มียาคุมไง เกิดกันเยอะมาก แล้วลองมาคิดดูว่าแม่เราเจ็บปวดขนาดไหน อืมเพราะฉะนั้น คุณมีลูกลองไปสอนลูกสิลองไปบอกลูกแบบนี้สิ คิดว่าลูก คงจะคิดได้นะ ก็ให้ความสำคัญกับแม่รักแม่มากขึ้นให้ความเคารพแม่ ดีไหมดีไหมคะชีวิตคนเราเนี่ยค่ะ เกิดมา ต้องการหาความสุขที่แท้จริงให้ตัวเอง แล้วถ้าวันนี้คุณยังไม่มีความสุขที่แท้จริงคุณลอง ทำแบบที่รันบอก ลองทำอย่างที่รันบอกนะคะ แล้วคุณจะค้นพบความสุขที่คุณต้องการจริงๆชีวิตนี้ มีความสุขมากๆชีวิตเราทุกคนนะคะมันก็จะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้เข้ามาเป็นเรื่องปกติ เรื่องเดี๋ยวก็เครียดเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ แต่แค่ คุณหาความสุขความ passion ของคุณนะสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุขที่แท้จริงคุณจะมีความสุข มากกว่าที่คุณคิดเยอะมากเลยนะ ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาให้อวยพรในวันเกิดอยู่ใน Facebook ส่วนตัวที่ อ่าอีกมันมีสอง Facebook นะอีกเฟซหนึ่งไม่ได้เข้าไปล็อกอินดูเลยใครที่เขียน Happy Birthday มาอวยพรให้นะคะรับทุกคำอวยพรอนุญาตให้ตัวเองร่ำรวยมีความสุขมั่งคั่ง เป็นมหาเศรษฐีอนุญาตต้องอนุญาตเปิดรับและอนุญาต ทุกคนให้พรไหนมาจงพรนั้นจงกลับไปหาทุกคนด้วยนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าเดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะคะทุกคน ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ